สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องน้ำหมักปลาตราอ่าวไทยนะครับ เพื่อนๆครับ คลิปวิดีโอที่เราทำมาเนี่ยก็เยอะมากนะครับ เกือบเป็นเป็นร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ เรา จะพูดถึงแต่ในส่วนของ ประโยชน์ของน้ำหมักปลานะครับ แล้วก็ ในน้ำหมักปลามีอะไร ใช้น้ำหมักปลาแล้ว มันเป็นยังไงได้ผลยังไงกับผลไม้ชนิดไหนนะครับ ทีนี้ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยในเรื่องของ ว่าสาเหตุว่า ทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลานะครับ อ่า ซึ่ง มันก็มีตัวอื่นเยอะนะครับ ในจำพวกที่เป็นฮอร์โมนอาจจะเป็นพวก จุลินทรีย์หรือ ฮอร์โมนมะพร้าวนะครับ หรือว่าฮอร์โมนนมสดนะครับ จาวปลวกหรือว่า ผลไม้หมัก อี เอ็ม อะไรพวกนี้มันมีอยู่เยอะ แต่นี้ผมจะอธิบายว่า ทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลา ประโยชน์ของน้ำหมักปลามันมันมีมันมีมากมาย แต่ มันไม่มีการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลาด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้น้ำหมักปลาเนี่ยเรา เราเราทำไมต้องใช้คือ ปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยเคมีมันค่อนข้างจะแพงนะครับ ค่อนข้างจะแพง ทีนี้เราเอาน้ำหมักปลามาใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาใช้แทนปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่า ก็เนื่องด้วย การใช้ ธาตุอินทรีย์อื่นๆเนี่ยมันอาจจะ ได้ประโยชน์แต่ถ้าเทียบกับน้ำหมักปลาแล้ว ในส่วนตัวของผมแล้วก็ในทางวิชาการแล้ว ในส่วนของปลาเนี่ยค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบคือทุกวันนี้เนี่ยแหล่งโปรตีนหรือแหล่งไนโตรเจนหรือว่าอะมิโนต่างๆเนี่ย ที่เราจะได้พูดถึงไนโตรเจนแล้วกันนะ ไนโตรเจนเนี่ยที่เราได้คือหนึ่งคือได้จากปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ ปุ๋ยเคมีที่เราซื้อมาเพราะว่าเขามีการไปสกัดมาแล้วก็ได้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ที่มีไนโตรเจน ที่ไปช่วยให้พืชงามนี่แหละ สอง ธาตุอาหารที่เป็นอินทรีย์ทั่วไปที่เราเอาไนโตรเจนมาคือ ก็เป็นพวกขี้วัวนะครับ ขี้ไก่อาจจะเป็นขี้แพะหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ย เราก็เอามาแต่นี้ผมจะเปรียบเทียบว่าอย่างเช่นขี้วัวเนี่ย สมมุติว่าเราเอาขี้วัวมาสักหนึ่งร้อยกิโลกรัมแล้วกันนะ หนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ย ไนโตรเจนที่ได้เนี่ยไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเพราะว่าขี้วัวเนี่ยถึงแม้เขาจะมีไนโตรเจน แต่ก็ ถ้าเทียบกับน้ำหมักปลาแล้วยังยังน้อยกว่ามากๆเลยทำไมล่ะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ก็เพราะในส่วนของขี้วัวเนี่ยจริงอยู่ในนั้นมันจะมีไนโตรเจนนะซึ่งซึ่งเป็นธาตุอาหารของพืชเนี่ยแต่ว่ามันจะต่างจากน้ำหมักปลาคือปลาเนี่ย เราย่อยปลามาเนี่ย จากเนื้อมันเนื้อของปลาเนี่ยเป็นโปรตีนใช่ไหมครับ พอมันย่อยเล็กลงไปมันก็จะกลายเป็นอะมิโน ในอะมิโนนั่นแหละเขาจะมีไนโตรเจน แต่ว่าพวกขี้วัวยกตัวอย่างเป็นขี้วัวแล้วกัน อย่างขี้วัวเนี่ยเขาก็เคี้ยวหญ้าหรือว่าอาหารอื่นๆ ซึ่งมันเป็นอาหารที่ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเนี่ยไม่ได้เยอะ สุดท้ายก็เหลือเป็นกากออกมานะครับ ก็คือเป็นมูลมูลมูลวัวนั่นแหละ มูลวัวส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวก เขาเรียกว่ามันเป็นอินทรีย์วัตถุนะ เป็นพวกเยื่อใยต่างๆเนี่ย สิ่งที่จะได้ไนโตรเจนมาเนี่ยมันน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อีกอันคืออย่างมีคนใช้โดโลไมต์อย่างเงี้ย ปูนโดโลไมต์เนี่ยเพื่อต้องการแมกนีเซียมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าในโดโลไมต์เนี่ยมีธาตุแมกนีเซียมอยู่ มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม แต่ว่าโดโลไมต์หนึ่งตันเนี่ยเขาให้ค่าแมกนีเซียมเนี่ยได้ไม่มาก ได้ไม่มากหมายความว่าถ้าเราเทียบกับแมกนีเซียม pure เราซื้อมาสัก สองสาม ขีดอย่างเงี้ย แมกนีเซียมพวกนั้นนะมันได้ปริมาณค่าแมกนีเซียมมากกว่าเยอะ ผมก็เลยจะเปรียบเทียบว่าอย่างเช่นเราใช้ขี้วัว หรือแม้แต่ขี้ไก่ก็ตามนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำหมักปลาเนี่ย น้ำหมักปลาเขามีธาตุเยอะ เยอะกว่าเยอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเพียว คือมันเป็นน้ำที่มันสกัด อ่า เราพูดถึงว่าอย่างนี้แล้วกันว่า ว่ามันสกัดนะครับ ทีนี้ในส่วนของปลาเนี่ย ทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลา ปลามีจุดเด่นอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยคือ นอกจากที่มันมีโปรตีนนะครับ หรือว่ามีไนโตรเจนนั่นแหละ แล้วก็มีฮอร์โมนอีกนะ มีฮอร์โมนในตัวปลาเนี่ยอยู่เยอะ ซึ่งมันก็ช่วยให้พืชเนี่ยควบคุมการเจริญเติบโต การแตกยอดขยายใบก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่แตกต่างจากตัวอื่น ก็คือในตัวปลาทะเลเนี่ย ไอ้คำว่าทะเลเนี่ยครับ คำว่าทะเลเนี่ย ในทะเลที่มีธาตุเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะธาตุรอง ถ้าเราไม่ได้พูดถึงพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุหลักนะ ในตัวปลาทะเลเนี่ยก็มีธาตุรอง ธาตุรองคืออะไรล่ะครับ แคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม นะครับ ธาตุเล็ก ธาตุน้อยอื่นๆ ซึ่งคำว่าธาตุรองเนี่ย มันเหมือนกับ เอ่อ มันไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมครับ ธาตุรองเหมือนไม่ได้สำคัญอะไร ถ้าเปรียบเทียบกับตัว เอ็น พี เค ที่มันเป็นตัวหลักที่เราจะต้องบำรุงพืชอยู่แล้วเนี่ย แต่ในตัวธาตุรองนี่แหละ มันกลับกลายเป็นปัจจัยที่ไม่สำคัญแต่ก็สำคัญมากนะครับ ผมยกตัวอย่างให้อย่าง ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆ อย่างเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยครับ เรามีแต่เนื้อ สมมติว่าเนื้อปลานะครับ แล้วก็มี เอ่อ มีเกลือนะครับ ซึ่งพวกนี้ให้พลังงานทั้งนั้นใช่ไหมครับ เกลือก็ให้พลังงาน เนื้อปลาเกลือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวกน้ำนะครับ เนื้อปลา เกลือ น้ำ เอาไปต้ม เราต้มมัน มันอร่อยนะครับ มัน มันกินได้นะ มันมีประโยชน์มากเนื้อปลาเนี่ย ต้มกับเกลืออร่อยนะครับ แต่ว่าพอเรากินเสร็จมันไม่ได้แรงครับ มันไม่ได้แรง กินยังไง มัน มันต้มมันได้แหละ โปรตีนอะไรในปลาเนี่ยเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้แรงครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราเอาเนื้อปลา เนื้อปลาเนี่ยไม่มากนะ เนื้อปลาอย่างยกตัวอย่างแรกเนี่ย เนื้อปลาอาจจะกิโลนึง แต่ แต่ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหมักปลาคือ มันอาจจะมีปลาแค่ครึ่งกิโล แต่ว่ามันมีพริก มีหอม มีกระเทียมนะครับ มีข่า มีตะไคร้ ซึ่งตัวธาตุรองนี่แหละ ผมจะเปรียบเทียบว่ามันคือตัวนี้ มันคือพริกข่าหอมตะไคร้ มันเป็นธาตุรอง มันไม่สำคัญครับ มันไม่สำคัญมาก แต่เวลาคนได้กินด้วยกันพร้อมกันเนี่ย มันจะทำให้ได้แรง เช็คเช่นเดียวกัน อย่างเช่นพืชเนี่ย ถ้าเขาได้ เอ็น พี เค แต่เขาได้ตัวแคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม โบรอน แมงกานีส ธาตุรองพวกเนี้ย ธาตุรอง ธาตุ เอ่อ ที่เป็นธาตุเล็กๆเนี่ย มันจำเป็น ถามว่ามันจำเป็นมากที่สุดไหม ไม่ แต่ว่าถ้ามีแล้วมันจะดีมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้น้ำหมักปลาเนี่ย ผมจะบอกลูกค้าตลอดว่า เราไม่ได้แนะนำให้ลูกค้าใช้แทนปุ๋ยเคมีเลยนะ แต่ว่าเราใช้ร่วม ปุ๋ยเคมีก็อาจจะใช้เหมือนเดิมเนี่ย หรือลดปริมาณหน่อย แต่ใช้ร่วม กรณีที่ทุกคนใช้ร่วมเนี่ย จะได้ผลดีมากๆ ได้ผลยังไง ยกตัวอย่างที่ชัดเจนคืออย่างเช่นฝรั่งนะครับ ฝรั่งที่บ้านแพ้วเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้าใช้ เอ็น พี เค ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันก็จะประมาณหนึ่งนะครับ มันก็งามประมาณหนึ่ง แต่ว่าเมื่อมีการใช้น้ำหมักปลาร่วมด้วย ลูกค้าโทรกลับมาบอกว่า โอ้โห เอ่อ รสชาติดีมากเลย รสชาติดีมากๆ รสชาติดีมากๆ นั่นก็หมายความว่าการที่เขาได้ธาตุอาหารจากทะเลเนี่ย ได้ความเค็มจากโซเดียม แคลเซียมอะไรต่างๆ มันเข้าไปเป็นองค์ประกอบต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนอกจากพืชจะงามแล้วก็ยังได้รสชาติอีกนะครับ ได้รสชาติยังไม่พอคือทำให้พืชได้แรงนะครับ หมายความว่าธาตุ ธาตุ ธาตุเล็กธาตุน้อยเขา เขาพืชเขาเอา เขาเอาไปกินได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอีกอันนึงคืออย่างเช่นตัวแคลเซียมแล้วกันนะครับ แคลเซียมโบรอนที่เราใช้กันเนี่ย เขาบอกว่าตัวธาตุแคลเซียมเนี่ย ผมเคยดูงานวิจัยของอาจารย์นะว่า แคลเซียมเนี่ยพืชต้องการไม่เยอะหรอกครับ แต่ถ้าขาดแล้วไม่ดี ต้องการไม่เยอะ ถึงเราพ่นเขามากไปนะ อย่างแคลเซียมโบรอนเนี่ย พ่น พ่นเยอะๆ พ่นเยอะๆ ถ้ามันมากเกินไปเขาก็พืชก็ปัดออกแค่นั้นเองนะครับ มันต้องการไม่ ไม่เยอะ แต่ว่าถ้าขาดแล้วไม่ ไม่ดีนะครับ แคลเซียมเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ประกอบในส่วนของเปลือกเนื้ออะไรต่างๆ เขาจะบำรุงในช่วงดอก บำรุงในช่วงบำรุงลูกอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ดังนั้นจึงอยากจะสรุปว่าไอ้ตัวน้ำหมักปลาเนี่ย มันมีความแตกต่างคือมันเป็นธาตุอาหารที่สกัดมา เมื่อสกัดมาเนี่ยมันจะเพียวแล้วมีความเข้มข้น อันนี้กรณีที่น้ำหมักปลาที่มีคุณภาพนะครับ เราไม่ได้โจมตี ที่ไหนนะ พูดถึงว่ากรณีที่น้ำหมักปลามีคุณภาพเนี่ย เขาจะมีธาตุอาหารที่เป็น ธาตุอาหารเพียวเลย จะต่างจากพวกขี้วัวขี้ไก่ต่างๆ ซึ่งจะมีสารอินทรีย์ที่เป็น เส้นใยต่างๆเนี่ย แต่ตัวธาตุเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวฮอร์โมนน้ำหมักปลาเนี่ย มันสามารถที่จะให้ทั้งทางดิน หมายความว่าพืชสามารถดูดเอาไปใช้ทั้งทางดิน แล้วก็ทั้งทางใบนะครับ ได้ไปพร้อมๆกันเลย เราสามารถเลือกใช้ได้ ซึ่งผมก็แนะนำลูกค้าทุกท่านเลยว่า ถ้าให้ดีเวลาพ่นต้นไม้เนี่ย อาจจะพ่นที่ต้นใบนะครับ พ่นให้ทั่วเลย แล้วก็ถ้าสะดวกหรือมีเวลาเราก็พ่นที่ดินไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ที่พืชจะได้รับเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาข้อสรุปที่ว่าทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลานะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยยาแพงในช่วงนี้ แล้วก็พืชผลการเกษตรบางชนิดก็มันก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะครับ หรือแม้แต่สายเขียวนะครับ เอาของเราไปใช้เยอะเลยตัวน้ำหมักปลามันเหมือนกับพวกเนี้ยเขาไม่ได้เน้นใช้เคมีอยู่แล้ว แล้วก็ธาตุอาหารแค่น้ำหมักปลาเนี่ยก็เพียงพอสำหรับพืชขนาดเล็กหรือขนาดประมาณสายเขียวเนี่ยเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ บางคนก็ใช้ทุกตลอดเวลาเลยโดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย บางคนบอกซื้อปุ๋ยต่างประเทศมาใช้มาจนหมดแล้วก็มาตกอยู่ที่ตัวน้ำหมักปลาของเราเนี่ยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องใช้น้ำหมักปลามาในวันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่จะคอมเมนต์สอบถามหรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ